สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะ วันนี้มันก็มาอยู่กับเซลเนมอีกแล้วนะ ที่ราชพฤกษ์พีคาเซ็นเตอร์นะ วันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยวัยรุ่นท่านใดกำลังหารถกระบะไว้ซิ่งๆนะอยากได้แบบพวกแรงเลยอย่างนี้แซงเพื่อน วันนี้พี่ไม่ควรพลาดเลยนะ วันนี้ผมมี ISUZU D-MAX ตัวนี้เลยนะ 1.9 เป็นตัว Smart Cab โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น All New ด้วยเป็นโฉมใหม่แบบนี้เลยนะ ได้ออกแบบดีไซน์คือสวยจริงๆนะ ดูเขี้ยวเขาโอ้โหสองเขี้ยวไปเลย สวยๆแบบนี้ แล้วด้านล่างนี่เป็นไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้วด้วย ไม่ว่าจะดีไซน์ส่วนไหนคือสวยทุกจุดแล้วคันนี้นะ ต้องบอกว่าราคาเปิดตัวอยู่ที่ 700,000นะ อยู่เต็นท์เราหายไปแล้วนะ เกือบ 200,000เลยโหต้องบอกว่าคุ้มมากไม่ต่างจากป้ายแดงเพราะคันนี้ไม่แค่ 14,000เท่านั้น แล้วมาดูกับของแต่งที่เขาจัดหนักมาให้เราดีกว่า นี่ เดี๋ยวไล่มาชมด้านนี้ดีกว่าตากล้องวันนี้ นี่นะ ได้เป็นยางโอ้โห racing แบบนี้เลยยางปีใหม่ปี 2022 ได้ท้องแม็กเวล 6 ก้านแบบนี้เลย โอ้โห คือแต่งมาให้จบๆจริงๆนะโอ้โหแน่นๆแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวพามาชมต่อ ทุกเส้นคือยางเส้นใหม่หมดเลยนะ จากเต็นท์เราไม่มีแบบว่ามาเปลี่ยนเส้นหนึ่งสองเส้นอย่างนี้ไม่มีนะ ของเราคือได้ใหม่ๆแบบนี้เลย แล้วต้องบอกก่อนคันนี้ไม่ต่างจากป้ายแดงเพราะไม่มีอาการชนหนักจมน้ำแน่นอน และไม่มีกอไม้ด้วย แล้วรูปทรงด้านท้ายเขานี่คือเอกลักษณ์ของ D-Max อยู่แล้ววัยรุ่นขับผ่านโหดูไฟปุ๊บรู้เลยดุ D-Max แน่นอนตัวนี้ เพราะไฟเขาเอกลักษณ์คมทุกจุดจริงๆเดี๋ยวพามาชมกับด้านในดีกว่าว่าด้านในคันนี้ นั่งสบายไหมเป็น smart cab ใช่ไหมดูดิว่าจะนั่งกันได้กี่คนแล้วเดินทางกับวัยรุ่นหรือสาวๆที่มีสาวๆติดไปด้วยนะ ต้องไปดู เราก็มาอยู่กันภายในแล้วนะวัยรุ่นนี่ต้องบอกว่าภายในกว้างด้วย และตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าโหที่ออกดีไซน์มาเรียบหรูดูสปอร์ตจริงนะดูมีตะเข็บตัดสีขาวมาด้วยโอ้โหคือสวยออกแบบมาครบเลยคันนี้ แล้วที่บอกเลยนี่ smart cab ที่บอกว่านั่งกันน่าจะสบายเลย อย่าเรียกว่าหน้านะ ตัวนี้ต้องคือสบายจริงๆ เพราะว่าหลังนี่ไม่ติดเบาะมากเกินไปนะตัวนี้แล้วที่บอกเลยดีไซน์นี่ ไม่ว่าจะจุดไหนก็คือเขาออกแบบมาครบหมดแล้วนะโอ้โหวัยรุ่นไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะ หรือว่าอยากติดกิฟฟรีอันนี้ก็จัดกันไปเลยนะ แต่ทางเราก็อย่างที่บอกจัดแม็กไปให้แล้วโอ้โหและตัวนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้โกหกจริงๆ เลขไมล์ 14,000 จริงๆความเร็วบอกดิจิตอลด้วยแล้วแถมมีเข็มอนาล็อกให้ด้วยโอ้โหคือครบทั้งสองแบบเลยนะ แล้วตัวนี้นะยังไม่พอมีระบบการลื่นไถลด้วยโอ้โหรถกระบะนี่ส่วนน้อยนะที่จะมีมาให้โอ้โหแต่คันนี้จัดมาแล้วเรียบร้อย แล้วตัวนี้ก็ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าซ้ายขวาแล้วด้วย แล้วมาดูส่วนของหน้าจอนี่หน้าจอต้องบอกเลยเป็นระบบ touchscreen เต็มระบบจริงๆไม่ว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าวิทยุอันนี้ก็เปิดบลูทูธเอาไว้ก่อนนี่เชื่อมต่อบลูทูธได้ navigator มีระบบนำทางคือครบหมดแล้วนะ คงงงว่าน้องสาย USB เสียบไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยสาย USB สามารถเสียบด้านล่างตรงนี้ได้เลย แยกออกมาแล้ว2เส้นแบบนี้เลยนะโอ้โหไม่ต้องกลัวแล้วนะชาร์จแบตก็เสียบแบบนี้ได้นะโอ้โหก็คือครบจริงๆ และระบบแอร์ก็ปรับเป็น manual ได้ นี่เลยนะความแรงแอร์นี่โคตรแรงเลยนะโอ้โหต้องบอกว่าแรงจริงโอ้โหไม่โกหกเลยและตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้และได้ Tiptronic มาด้วยโอ้โหปรับบวกลบได้โอ้โหวัยรุ่นชอบอยู่แล้วตัวนี้ต้องบอกเลยแต่คงอยากรู้โปรโมชั่นกันแล้วสิว่าตัวนี้ให้โปรโมชั่นอะไรกับพี่ๆมั้งใช่ไหมเดี๋ยวพาไปชมด้านเครื่องก่อนดีกว่าว่าเครื่องคันนี้ใหม่จริงๆกริบจริงๆแล้วไม่เคยโดนชนแน่นอนอย่างที่ผมบอกไป วัยรุ่นคงอยากรู้แล้วห้องเครื่องเป็นไงใช่ไหมโอ้โหความแรงวัยรุ่นต้องไม่พลาดนี่เลยเครื่อง 1.9 DDI ต้องบอกว่าเครื่องโคตรแรงเลยคันนี้แล้วได้ทุกอย่างทุกจุดให้ดูเลยเราไม่โกหกอยู่แล้วว่าตัวนี้เหมือนป้ายแดงเป๊ะเลยไม่ว่าจะสีที่แต้มอยู่ดูสีแบตยังไม่เคยถอดเลยโอ้โหคือแต้มทุกจุดจริงๆแล้วได้ฝากระโปรงเดิมๆดูน็อตไม่มีรอยไขจริงๆนะเพราะเราบอกแล้วคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนแล้วก็ไม่มีกอไม้ด้วยถ้าตรวจเจอเราคืนเงินให้ 100% เลยนะโอ้โหนี่มาดูฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนจริงๆนะไม่เคยมีชนด้านหน้าเม็ด อาร์ตยังกลมๆคมๆแบบนี้อยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะคานหน้าด้านซ้ายด้านขวาคืออยู่จุดเดิมทุกจุด คงอยากรู้โปรโมชั่นเจ้าคันนี้แล้วเดี๋ยวว่าคันนี้ผมจะให้อะไรกับวัยรุ่นนี่วัยรุ่นไม่ควรพลาดผมจัดหนักอยู่แล้วโปรโมชั่นฟรีจัดฟรีโอนฟรีน้ำมันเต็มถังแล้ววัยรุ่นคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วผมให้แค่5ท่านแรกนะที่จะได้ไปก็คือดอกเบี้ย 0% 1 ปีเต็มโอ้ไม่มีใครได้นะแบบนี้แล้วยังไม่พอรีบมาตอนนี้ผมจัดให้อีก ขับฟรี90 วัน คงอยากได้กันแล้วถ้าอยากได้ก็ทักมานะผมจะทิ้งเบอร์และ ID ไลน์ไว้ให้ใต้ล่าง